ได้เวลาดูหนัง ต้องสนุกมากๆแน่เลยราพันเซล โอ้เธอจะดูหนังน่ากลัวหรอ แมงมุม ราพันเซล เธอต้องเข้มแข็งไว้ ฉันไม่คิดว่าจะใช้อันนี้นะ แต่ก็ไปกันเลย แมงมุมหายไปไหนนะ โอ้โอเจอแล้ว เกือบไปแล้วสิ นี่ไง ไอเดียเจ๋ง มาจับแมงมุมกันเถอะ อย่าส่งเสียงล่ะ นั่นล่ะ สุดยอด ทีนี้ก็ดูหนังได้แล้ว วิ่งราพันเซล วิ่ง ระวังนะบีส มีแมงมุมอยู่แถวนี้ มันมาอีกแล้ว ไม่นะบีส อย่าปล่อยมันนะ เธอไม่กลัวแมงมุมหรอกหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อน อย่าฉีดยาใส่แมงมุมผู้น่าสงสารนะ โอ้ดูสิ เขาน่ารักมากเลย มันก็แค่อยากจะมาดูหนังกับพวกเธอเท่านั้นเอง เฮ้ย แล้วของแมงมุมน้อยล่ะ น่ากินจัง สุขสันต์วันเกิดราชินีหิมะ เค้กดูน่ากินมาก อธิษฐานเลย ทำไมเทียนเป่าไม่ดับนะ เข้าใจแล้ว นี่มันเทียนวิเศษ เธอซนจริงๆเลยนะอลิส น่าจะได้แล้วนะแบบเนี้ย มันเบาไปราชินีหิมะ ขอแรงๆ นั่นมันมากไปแล้ว โอ้ไม่นะ เค้กจะหล่นลงบนพื้น เก่งมากอลิส ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ โอ้ย ต้องดูดฝุ่นแล้วล่ะ ราชินีหิมะ เธอคิดว่านี่เป็นไอเดียที่ดีจริงๆหรอ เธอเคยทำมาแล้ว ฮ่าเรียบร้อย ราชินีหิมะ เย้ มันได้ผล อาจจะได้ผลมากเกินไปหน่อยอะ <laughs> ได้กินอาหารเย็นกับเพื่อนๆนะดีที่สุดเลย ระวังนะราพันเซล นั่นมันเผ็ดมากเลย เธอมั่นใจว่าเธอไหวนะเจ้าชาย ได้เวลากิน เธอโอเคไหมอะเจ้าชาย โอ้โอ ฉันคิดว่าเธอควรดื่มน้ำนะ โอ้ไม่ เธอต้องหาอะไรอย่างอื่นแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรอะ ยี่ นั่นไม่พอหรอกนะ ต้องกินอีก ใช่ นั่นน่าจะพอแล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ไม่ ซุปนั่นมันเผ็ดสุดๆไปเลย พวกเธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋งราชินีหิมะ น้ำแข็งจะทำให้เขาดีขึ้น อ๋อ บางทีอาจจะเย็นเกินไปแฮะ พร้อมจะอาบน้ำหรือยังราพันเซล โอ้ไม่ แมงมุม มันยังอยู่ตรงนั้นไหมอะ ตอนนี้เธอพร้อมจัดการกับเจ้าแมงมุมแล้ว เอาเลย เธอทำได้ เธอจะทำยังไงต่อละทีเนี้ย เย้ แมงมุมหายไปแล้ว นี่มันผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ฉันคิดว่าเธออาบน้ำได้แล้วล่ะ กลิ่นอะไรเหม็นจังเลยอ่ะ ซินเดอเรลล่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกลิ่นเหม็นๆเนี้ย ถ้าไม่ใช่พวกเธอ งั้นใครเป็นคนทำ ไอเดียเจ๋ง แมสพวกนี้จะทำให้เราไม่ได้กลิ่น สู้ๆนะทุกคน พวกเธอทำได้ ฉันคิดว่าพวกเธอคงต้องจัดหนักแล้วล่ะ ใช้เครื่องสแกนดูดีกว่าว่ากลิ่นมาจากไหน ไม่จริงอ่ะ กลิ่นสุดเหม็นมาจากชีสของราพันเซลนั่นเอง ช่างเป็นวันที่ร้อนอะไรอย่างนี้ แต่ราชินีหิมะก็ดูไม่ค่อยจะ enjoy เท่าไหร่นะ ชานั้นดูร้อนจัง ฉันคิดว่าเธอต้องการอะไรเย็นๆนะ ว้าว เครื่องนั้นมันอะไรอ่ะ เครื่องเปลี่ยนสภาพอากาศงั้นเหรอ สงครามปลาหิมะ มาเล่นด้วยกันแม่เจ้าหญิงเงือกน้อย โอ้ ไม่ เธอโอเคไหม ว้าว แดดกลับมาอีกครั้งแล้ว ฉันเดาว่าไม่นานหรอก นั่นไม่โอเคเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เฮ้ยสาวๆ หยุดตีกันได้แล้วนะ ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วฝนก็จะตกอยู่ดีนะ โอ้ไม่ ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทรากับบีสจะไม่สบายนะ โอ้ว้าว นั่นมันออกมาจากจมูกของเจ้าหญิงนิทราไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฟังราพันเซลสิ พวกเธอต้องพักนะ ยี่ พวกเธอจะแข่งกันเป่าขี้มูกงั้นเหรอ เกมจบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามนัก ทีนี้พวกเธอก็เลยป่วยกันหมดน่ะ อย่างน้อยบีสและก็เจ้าหญิงนิทราก็ช่วยดูแลเพื่อนๆได้นะ มองหาขนมอยู่เหรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นไหมสโนไวท์ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส เจ้าหญิงนิทรา ตาเธอจะปิดอยู่แล้วนะ ฉันว่าได้เวลานอนแล้วล่ะออโรรา ความคิดดีออโรราเผื่อหิวน้ำตอนกลางคืนน่ะเนาะ และข้างๆก็มีนางฟ้าตัวน้อย พักผ่อนออโรรา นอนไม่หลับหรอ เมล็ดถั่ว เธอไม่ชอบกินอาหารบนเตียงเหมือนกันนี่นา ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เธอมีน้ำ หมอน แล้วก็ตุ๊กตา ราตรีสวัสดิ์ออโรรา เสียงนั่น มาจากห้องของเจ้าหญิงเงือกน้อยนี่นา ว้าว กลุกกลุกเต้นเก่งน่าดูนะเนี่ย ใครกันนะป่านเนี้ยคอโรเข้ามาเลย ว่าไงออโรรา อุ๊ปส์ ตอนนี้ดึกเกินที่จะเล่นดนตรี ขอโทษนะ ในที่สุด ก็เงียบ เจ้าหญิงเงือกน้อยอีกแล้ว นับกลุกกลุกกระโดดช่วยให้หลับใช่ไหมคอโร งดเสียง งดร้องเพลง งดนับเลข ดีขึ้นเยอะ ครั้งที่3นี่สำเร็จแน่ นั่นอะไรน่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ จังหวะเยี่ยมเลย ราตรีสวัสดิ์หนูน้อยหมวกแดง ราตรีสวัสดิ์สโนไวท์ ราตรีสวัสดิ์โรบิน โรบิน เธอแน่ใจนะว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอะโรบิน ฉันคิดว่าเธอควรนอนพักนะ ตื่นได้แล้วจ้า อรุณสวัสดิ์ โรบิน หมดเวลานอนแล้ว เธอเล่นทั้งคืนเลยงั้นหรอ ไง โรบิน อยากเล่นมา อุ๊ปส์ ทำไมเธอไม่ลองเป็นผู้รักษาประตูล่ะ เอาอย่างน้อยเขาก็รักษาประตูได้นะ เอ๊ะโรบินเป็นอะไรน่ะ เขาดูไม่สบายนะ เอ๊ะ คิดอะไรออกหรอสโนไวท์ ไปโรงพยาบาลกันเถอะ ไม่เอานะโรบิน พวกเขาพยายามจะช่วยเธอนะ รุนแรงเกินไปหรอ เขาไม่มีไข้นะ ลองวิธีอื่นกันเถอะ ฉีดยา เตียงนี้ดูสบายจังเลย โอ้ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเขาต้องการนอนหลับพักผ่อนนะ ปล่อยให้เขานอนเถอะ